สวัสดีครับท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ที่แสวงหาพระเจ้า โอเค เรามาเตรียมตัวเองเพื่อที่จะอ่าน พระธรรมกิจการ หรือบางที่อาจจะบอกว่าเป็นพระธรรมกิจการ ของอัครทูตนะ ก็เป็นชื่ออันเดียวกันนะครับ ที่ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Acts นะ หรือว่ากิจการนั่นเองการงานต่างๆ เอ่อ เอาเข้าเรื่องเลยนะ ขออ่านก่อนก็แล้วกัน บทที่หนึ่งข้อหนึ่งนะ โอ้ข้าแต่ท่านเทโอฟิลัสในหนังสือเรื่องแรกนั้น ข้าพเจ้าได้ กล่าวแล้วถึงบรรดาการที่พระเยซูได้ตั้งต้นกระทำและสั่งสอน จนถึงวันที่พระองค์ถูกทรงถูกรับขึ้นไป ในเมื่อได้ตรัสสั่งโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่อัครา อัครสาวก ซึ่งพระองค์เลือกไว้แล้วนั้น ครั้นพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมาน ได้ทรงสำแดงพระองค์แก่ พวกนั้น ด้วยหลักฐานหลายอย่าง พิสูจน์อย่างแน่นอนในที่สุดว่าพระองค์ ทรงพระชนอยู่ และได้ปรากฏแก่เขา ถึงสี่สิบวันและได้กล่าวถึง เรื่องอาณาจักรของพระเจ้าเอาเอาแค่นี้พอละนะครับ คงจะทำให้เห็นนะว่าใครเป็นคนที่ฝาก ข้อพระคัมภีร์ให้กับท่านเทโอฟิลัส ก็คือหมอลูกานั่นเองลูกาได้เขียนพระธรรมลูกาแล้วก็มอบให้แก่ท่านเทโอฟิลัสนี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง นะลูกาได้บอกว่าเนี่ยข้าแต่ท่านเทโอฟิลัสในเรื่องหนังสือ เรื่องแรกหมายถึงว่าพระธรรมลูกาเล่มแรก ซึ่งข้าพเจ้าได้กล่าวถึงการเริ่มต้นของเรื่องราวพระเยซู ในกำลังพูดถึงพระธรรมลูกานั่นเอง แล้วเราเขาก็กำลังจะเขียนเล่มนี้เป็นเล่มที่สอง เป็นเรื่องที่ต่อ นี่ก็ เป็นวัตถุประสงค์คล้ายๆกับวัตถุประสงค์ในพระธรรมลูกา วัตถุประสงค์ในพระธรรมลูกาก็คือว่ารวบรวมเหตุการณ์เรียงตามลำดับเวลา เหตุการณ์ที่มันเป็นจริงเหตุการณ์ที่มัน มีความจริงที่สุดกระจ่างแจ้งที่สุด ลูกานี่เขารวบรวม มันก็ไม่ต่างกันอะไรนะเมื่อเขาได้รวบรวมเขาก็รวบรวม หนังสือไว้มากมาย นะ อีกทั้งนะเขาสิ่งที่เขารวบรวมนั้นเนี่ย คงจะเขียนไม่หมดภายในเล่มเดียวเขาก็เขียนเล่มนี้ต่อนะครับ และในนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเขาเป็นนักรวบรวมจริงๆเขาเป็นนักที่จะเอาใจใส่ เก็บประวัตินะ ไม่ใช่ประวัติของพระเยซูเท่านั้นแต่เรื่องต่อหลังจากที่พระเยซูได้รับ อ่าเนี่ยทรงถูกรับ นะทรงถูกรับหมายความว่าพระเจ้าเป็นคนรับขึ้นไปนะพระเยซูไม่ได้ขึ้นสวรรค์เองนะครับแต่พระเยซู ทรงถูกรับ นะ ผู้ที่รับขึ้นไปก็คือพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นลูกาเนี่ย นอกจากเขียนเล่มแรกคือเรื่องของประวัติพระเยซูแล้วถัดจากพระเยซูขึ้นไปสวรรค์ ยังเขียนต่อ นะซึ่งเนื้อหาหลักๆก็คือพูดถึงว่า พระเยซูได้มอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมายังไงเรื่องของเปโตรดำเนินไปยังไงนะ ชีวิตของเปโตร ที่เป็นอัครทูตในยุคแรกนั้นได้รับการข่มเหงยังไงนะซึ่งตื่นเต้นมากถัดจากนั้นเข้าไปสู่เรื่องของเปาโล ซึ่งเป็นคนที่ ต่อต้านพระเยซูข่มเหงพวกของพระเยซูเนี่ย ฆ่า ไม่รู้ว่ากี่คนแล้วชั่วช้านะพูดง่ายๆนะ แต่สุดท้ายคนชั่วช้าคนนี้แหละ กลับมารู้จักพระเยซู เรื่องยิ่งน่าตื่นเต้นไปใหญ่ นะว่าเปาโลเนี่ยได้ เขา ชีวิตเดิมของเขาเนี่ย ได้เป็นตัวพิสูจน์การรู้จักพระเยซู เพราะผู้ชายคนนี้เปาโลเนี่ยเป็นผู้ชายที่ มั่นใจในตัวเองอย่างมากนะได้เป็นคนที่เป็นเหตุเป็นผลอย่างมาก เช่นเดียวกันเขานี่แหละจะเป็นคนที่อธิบายให้เราฟังว่าที่เขา มาเรียนรู้พระเยซูว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้นน่ะ มันมีหลักฐานเหตุผล ข้อสนับสนุนประการใดนะ และเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะกระจายไปจนถึงตั้งแต่บทที่แปดไปจนถึงบทยี่สิบแปดไปเลย นะ ดังนั้นเอาละถามว่า พระธรรมกิจการเนี่ยจะทำให้ได้อะไรนะ โอเคนะผมจะไม่พูดในลักษณะที่ว่าหนังสือตำราต่างๆนั้นบอกว่าควรได้อะไรนะ แต่ผมจะพูดในลักษณะที่ว่าคนทุกวันนี้มักมองข้ามในประเด็นอะไรนะเพื่อที่จะชี้เห็นว่า พระธรรมกิจการเล่มนี้แหละแท้จริงนั้นสามารถ ตอบคำถามที่จำเป็น และสำคัญได้หมด เรื่องเหล่านั้นก็มีอยู่ว่าเช่นประการที่หนึ่งนะ แทบจะพูดได้ว่าพระธรรมกิจการเนี่ย เป็นตัวเชื่อมระหว่าง ยุคเก่ากับยุคใหม่ ยุคเก่าผมหมายถึงพระคัมภีร์เดิม ยุคใหม่หมายถึงยุคของที่เกี่ยวข้องกับ พระคริสต์พระเยซูเนี่ยนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ที่ผมรู้ว่าเป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากพระธรรมกิจการนั้นได้พูดถึงยุคเก่านั่นเอง อย่างที่ผมพูดแล้วนะว่าต่อไปเราจะได้รับเนื้อหาจากเปาโลนี่อย่างมากเปาโลเนี่ยเป็นคนที่กล่าวถึงเรื่อง เก่าๆ เปาโลเนี่ยกล่าวถึงเรื่องพระคัมภีร์เดิมอย่างมาก กล่าวถึงว่าพระเจ้า บรรพบุรุษของเราเนี่ยเปาโลพูด มีเรื่องอะไรมากมายที่เขียนเอาไว้ เปาโลนี่บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยศึกษาเล่าเรียนพระคัมภีร์เดิมเนี่ย แล้วก็หวังใจมาตลอดว่าเรื่องที่พระเจ้าสัญญาไว้ในอดีตนั้นนะจะต้องเป็นจริงสักวันหนึ่ง นะเขาก็คิดอย่างนี้ แล้วเขาก็อธิบายให้คนว่าดังนั้นเนื่องจากผมก็คิดว่ามันต้องเป็นจริงสักวันหนึ่ง และ ประสบกับเหตุการณ์ที่พระเยซูหรือเรื่องราวของพระเยซูอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเรื่องที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เดิมนั้นนะ โอ้มันสำเร็จแล้ว กล่าวคือพระคริสต์นั้นอ่าได้มาแล้วซึ่งแท้จริงก็คือเป็นคนที่เขากำลังคิดต่อต้านนั่นเอง ทำไมเขาคิดต่อต้านในเรื่องแรกเพราะว่าเขายังขาดความรู้ เขายังมีความดื้อรั้นแห่งความไม่เชื่อฟัง ไม่อยากฟังนะแล้วก็เชื่อตามความคิดของตัวเองเชื่อตามความคิดของตัวเองผมกำลังหมายถึงไม่ใช่เปาโลเชื่อตัวเองนะแต่หมายเปาโลกำลังจงรักภักดีต่อศาสนาเดิมของตัวเอง ผมกำลังหมายถึงตัวนั้นนั้นที่เปาโลที่บอกว่าเชื่อฟังตัวเองเนี่ยแท้จริงเนี่ย เขากำลังเชื่อฟังศาสนาเดิมของเขา เช่นเดียวกันกับคนทุกวันนี้บางครั้งเราบอกว่าเราเชื่อฟังเรามีความเชื่อ เราไม่รู้หรอกเราเชื่ออะไร แต่คำตอบที่แท้จริงคือเรากำลังเชื่อในสิ่งที่คนอื่นสอนต่างหาก นะถ้าเราบอกว่าเราจงรักภักดีเรากำลังจงรักต่ออะไร นะอย่าตอบง่ายๆว่าเรากำลังเชื่อตามสิ่งที่เราคิด มันน้อยนักที่เราสามารถคิดได้ตัวเอง มันมีน้อยมากนะ ที่เราบอกว่าเราจะสร้างความรู้เรื่องของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูได้ด้วยตัวเองหรือจากการอ่านพระคัมภีร์ แต่ส่วนใหญ่เราได้มาจาก การตามคนอื่นทั้งนั้น เช่นเดียวกันกับเปาโลก็เป็นแบบนั้นนะครับดังนั้นเขาก็เป็นพยาน เล่าให้กษัตริย์ต่างๆฟังหลายองค์หลายท่าน เขาก็แก้แก้ต่าง ซึ่งสิ่งที่เขาพูดนั้นนำมาทำให้เราเข้าใจได้ว่าแผนการของพระเจ้านั้นนะได้สำเร็จแล้ว ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่ได้ไล่ให้เราเห็นว่า โอ้ความเป็นพระเจ้าตั้งแต่อดีตมาเนี่ย พระเจ้าเนี่ยนะนะเนื่องจากว่าเวลาตอนนี้เนี่ยมันผ่านยุคของมันผ่านช่วงของพระเยซู ดำเนินชีวิตในโลกนี้ผ่านช่วงพระเยซูถูกตรึงที่ไม้กางเขนและพระเยซูเสด็จขึ้นไปสวรรค์เนี่ยมันผ่านมาแล้ว ดังนั้นเปาโลนี่จึงสามารถพูดภาพรวม ได้อย่างกระจ่างทำเราทำให้เราเกิดความเข้าใจของความต่อเนื่อง เปาโลอาจจะพูดใช้คำพูดง่ายๆว่านะ ตั้งแต่อดีตเมื่อพระเจ้าสัญญาเนี่ยพระเยซูก็มาและพระเยซูก็มาเป็นกษัตริย์เราสามารถไปอ่านได้เรื่องของเขาเป็นยังไงบ้าง นะอยู่ในพระธรรมมัทธิวมาระโกลูกายอห์นนะครับเราสามารถไปอ่านได้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเปาโลก็อธิบายต่อ นะเรื่องนี้เนี่ยสามารถชี้ให้เราเห็นว่าเช่นพระเจ้าเป็นใคร ตั้งแต่อดีตมาพระเจ้าเปลี่ยนแปลงหรือไม่ พระเจ้าได้ส่งใครมา พระเยซูเป็นใคร แน่นอนมันไม่ได้มีเจตนาที่จะมาบอกว่าพระเยซูเป็นใครหรอก เรื่องนั้นน่าจะรู้ตั้งนานแล้วล่ะ แต่การที่เปาโลไปเล่าซ้ำๆซ้ำๆก็เพื่อที่จะได้เห็นว่าเออเหรอ นะพระเยซูเป็นใครมาทำอะไรเป็นพระบุตรของพระเจ้าเมื่อมารับหน้าที่เนี่ย ทำอะไรสำเร็จ ยิ่งกว่านั้นมีผลอะไรต่อสังคม สังคม ยูดาห์หรือว่าต่อศาสนายูดาห์ นะ ศาสนายูดาห์ก็คือนะเป็นศาสนาที่เรามักจะเรียก ศาสนา ในสมัยของพระเยซูนะครับว่าเป็นศาสนายูดาห์นะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยของเมื่อการเวลาผ่านไปเนี่ย นะเปาโลเนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงความต่อเนื่อง และทำให้เราไม่ หลงไปจากภาพรวมนี้ และทำให้เรา เอาละเกิดความเข้าใจมากมายนะ ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะ โอเคเราก็ต้องอ่านนั่นแหละนะ โอเค ผมบอกว่าประการที่หนึ่งใช่ไหมประการที่สองเป็นอะไรครับ มีไหม เปาโลทำหรือว่าพระธรรมกิจการ ทำให้เราเห็นภาพรวมเรื่องอะไร โอเค แน่นอนทีเดียวว่าพระธรรมกิจการเนี่ยมันเป็นเรื่องการจด ประวัติตามลำดับเวลา สิ่งที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งคือประวัติการทำงานของเปาโล ประวัติการทำงานของเปาโล ซึ่งทำให้เราสามารถ เข้าใจพระธรรมอื่นๆต่อไปพระธรรมโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์ กาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีอะไรๆต่อไป นะซึ่งมันเป็น ตัวเหมือนกับเป็นโครงร่าง นะ ทำให้เรารู้ว่า จดหมายฉบับต่อไปของเปาโลเนี่ยมันจะแทรกอยู่ในเวลาไหน นะ เอาละแท้จริงเรื่องนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่เป็น เนื้อหาของ กิจการแค่อยากสรุปอีกนิดหนึ่งว่า นะ พระธรรมกิจการเนี่ยนอกจากเรื่องต่างๆที่เราได้รู้แล้ว สิ่งที่สำคัญมากที่สุด อย่างหนึ่งก็คือ เราจะได้ยินเราจะได้เรียนเรื่องความเชื่อ การพูดเช่นนี้อาจจะรู้สึกว่าเข้าใจยาก ขอใช้อีกคำหนึ่งก็แล้วกัน การอ่านพระธรรมกิจการจะทำให้เรารู้ว่า เปาโลมีความเข้าใจอย่างไร ต่อพระเจ้า ต่อพระเยซู นะ เมื่อเขาเข้าใจอย่างนั้น หรือว่าเมื่อเขารู้เรื่องต่างๆแบบนั้นแบบนั้น เขาเข้าใจแบบนั้นแบบนั้น อันนำมาสู่การที่เขามีโลกทัศน์ หรือว่าเขาทำมีมีความคิด มองโลกในเรื่องของพระเจ้าไปอย่างไรนั้น สิ่งเหล่านี้ทำให้เราตาสว่างเราเห็น เราเข้าใจเปาโล เราก็กำลังเห็นความเชื่อ เห็นความเข้าใจ เราเห็นความเข้าใจ เราเห็นความเชื่อ ถัดจากนั้นเราจะเข้าใจ วิถีการดำเนินชีวิต วิถีการตัดสินใจ วิถีเลือกที่จะทำอะไรต่างๆ สิ่งที่ผมกำลังพูดคืออะไรครับ ผมกำลังจะบอกว่าเมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านั้นแล้ว เราจะรู้จักในการดำเนินชีวิต โอเค ผมอาจจะได้ไม่ได้พูดอย่างง่ายๆว่าอ่านตอนนี้แล้วจะรู้ว่าต้องทำอะไร ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่ผมกำลังบอกว่าเมื่อเราเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจ โลกต่างๆ ทัศนคติของเขา เราจะรู้เองว่าการดำเนินชีวิต ที่จริงมันมากกว่าการดำเนินชีวิต เราจะรู้ว่าเราต้องวางแผนอย่างไร เราจะรู้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากน้อย ในลำดับ การใช้ชีวิตของเรา นั่นเอง โอเค นั่นก็เป็นสิ่งที่ จะเห็นว่ามันมีคุณค่ามาก นะวรรณกรรมนี้มันมีคุณค่ามาก เอาละมันจะจริงหรือไม่จริง โอเคนะ อย่าไปใส่ใจในสิ่งที่ผมพูดมากนะผมกำลังท้าทายให้ท่านอยากอ่านและผมเชื่อว่าท่านจะได้รับ สิ่งเหล่านั้นอย่างแน่นอน อาจจะไม่ง่ายในการที่จะเข้าใจ อาจใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีก็ได้นะ แต่นั้นไม่แปลกนะ ไม่แปลกหรอกนะไม่มีใครหรอกนะ จะเข้าใจพระคัมภีร์ได้อย่างง่ายๆนะ อาจจะมีบางคนที่ใช้หนังสือต่างๆเข้ามาช่วยนะ แต่นั่นก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่า แต่สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้รับประกันจริงๆว่าเขาเข้าใจ เขาเข้าใจพระธรรมกิจการ เขาอาจจะเข้าใจเนื่องจากอ่านหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ เท่านั้นเอง ท่านสามารถที่จะเลือกวิถีของตัวเองได้ ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าท่านไม่ควรอ่านหนังสือเหล่านั้น นะ เพียงแต่กำลังพูดภาพรวม ให้เห็นในสิ่งที่ท่านจะได้ ภาพรวมที่จะได้จากการ ในการดำเนิน นะเพื่อที่จะได้มา ว่าเรา มุ่งเน้นหรือเรามีท่าทีที่จะเข้าใจจากพระคัมภีร์ หรือเรามักเรามีท่าทีอยากได้ความรู้จากหนังสือเล่มอื่นๆที่คนอื่นเขียนไว้ อะไรประเภทนี้ นะ อ่า ไม่ใช่อะไรประเภทนี้ก็คือ commentary ทั้งหลาย อย่างเช่นพวกนี้นะครับ นะพวกนี้เนี่ยก็เป็นแค่หนังสือความคิดของคน ที่ใช้ในการ อธิบายนะ อ๋อแน่นอนนะครับ มันยังมีความยุ่งยากหลายประการนะ แต่นั่นอย่าไปคิดนะอย่าไปท้อใจ อย่าไปกลุ้มเครียดนะเป็นห่วงกับมันมากนัก สิ่งที่สำคัญคือ เราค่อยๆทำไป นะครับ ก็เหมือนกับที่เขาเราค่อยๆเรียนรู้ในวันนี้แหละนะครับ โอเคนะผมก็ยังไม่ได้รีบร้อนที่จะอ่านพระคัมภีร์อะไร แต่ว่าเกินหลายสิ่งหลายอย่าง ให้เรียนรู้ก่อน โอเค หวังว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็น ส่วนหนึ่งในการเตรียมตัว ข้อสังเกต ข้อคิดเพื่อที่จะไป อ่านพระคัมภีร์กิจการ ต่อไป สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพร